สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนใบนี้ซื้อหวยยังโยมค่ะ สามตัวมีสามแปดสี่แปดสี่เก้า สองตัวแปดสี่สี่เก้าเก้าสามค่ะ ส่วนใบนี้สามตัวมีศูนย์ห้าสามศูนย์ห้าสี่ศูนย์หกสามศูนย์หกสี่ห้าหกสามห้าหกสี่หนึ่งเจ็ดศูนย์แปดสามหนึ่ง สองตัวสามหกแปดสามสามหนึ่งห้าสามห้าสี่หกสามหกสี่ห้าหกศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ค่ะ ต่อมาหวยดังวัดป่าค่ะ บนให้วิ่งแปด สามตัวสี่แปดหนึ่งสี่แปดสองสี่แปดห้าสี่แปดหก ล่างให้วิ่งห้า สองตัวห้าสองห้าสี่ห้าหกห้าแปดค่ะ ต่อมาแอดเหนือค่ะ สามตัวมีหนึ่งศูนย์สี่ ศูนย์สี่สามหนึ่งห้าสามหกศูนย์สี่หกศูนย์เจ็ด สองตัวเก้าสามเก้าสี่เก้าหกเก้าเจ็ดหกสามหกสี่ ล่างเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดห้าห้าสามห้าสองสองเก้าศูนย์ค่ะ ต่อมา ไอ คิว Idea ค่ะ สองตัวแปดสาม สามตัวสี่แปดสามห้าแปดสามหกแปดสามค่ะ ต่อมาเสือสั่งฟ้าค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าสี่เจ็ดล่างค่ะ งวดนี้สี่ห้าสี่หกห้าแปดห้าเก้าห้าเจ็ดสี่แปดสี่เก้าค่ะ ส่วนใบนี้บนให้วิ่งเด่นแปดเด่นหกค่ะ สามตัวสามศูนย์แปดศูนย์สามแปดแปดสามศูนย์ สองตัวแปดสามสามศูนย์ศูนย์สามสามแปด ล่างให้เด่นสามเด่นศูนย์ สองตัวสามศูนย์ศูนย์สามสี่แปดค่ะ ต่อมาบนตัวเดียวแอดหนุ่มเข้ามาสองงวดแล้วค่ะ งวดนี้ให้เด่นสามค่ะ ส่วนในนี้สามตัวมีสี่ศูนย์แปด สองตัวศูนย์แปดแปดศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งหน่วยบนค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าเก้าบนค่ะ งวดนี้ให้เด่นสามค่ะ ต่อมาเลขมงคลแอดเงินค่ะ สามตัวมีหนึ่งศูนย์สี่ สองตัวสองศูนย์ศูนย์สองหกสองสองหกค่ะ ต่อมาบารมีครูบาอาจารย์ค่ะ สองตัวมีสามแปดสามเก้าสี่แปดสี่เก้า เน้นสามเก้า สามตัวมีศูนย์สามเก้าค่ะ ต่อมาลาภผลพูนทวีค่ะ ให้เด่นหนึ่งเด่นสามเด่นหก สองตัวหนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดสามสี่สามแปดสามเจ็ดหกสี่หกแปดหกเจ็ดค่ะ ต่อมาอาจารย์ณัฐ์ค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าหนึ่งเก้าบนและเจ็ดสี่ล่างค่ะ งวดนี้มีสามศูนย์สามสี่สามเจ็ดเก้าสามหกสามแปดสามห้าหนึ่งห้าสองห้าหกแปดห้าเก้าห้าเจ็ดห้าค่ะ ต่อมาหนุ่มหวยล็อกค่ะ ให้เด่นสองเด่นเก้าสามตัวสี่สองเจ็ดสี่เก้าเจ็ดสองตัวสองศูนย์สองสามสองหกสองเจ็ดสองแปดเก้าศูนย์เก้าสามเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ